สวัสดีครับพบกับผมเซลล์อันครับพี่ๆรถหมดสัญญาเช่านะครับ Bizcar นะวันนี้ผมมาแนะนำเป็นรถกระบะนะครับ ตอนครึ่งหรือเขาเรียกกันว่า Isuzu Space Cab 1.9 S นะครับ ปี 2021 กับเลขไมล์หลักหมื่นนะครับพี่ๆแจ้งราคาให้เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้ราคาอยู่ที่ 439,000 นะครับ ซื้อสดไม่บวก VAT จัดไฟแนนซ์ได้ เดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ คันแรกนะครับพี่ๆ คันนี้เดิมๆนะน็อตไม่เคยขยับนะครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับ ใครสนใจมาดูตัวจริงได้เลยนะ โครงสร้าง A เลยนะครับคันนี้ นะทั้งสองคันนะพี่ๆโครงสร้าง A นะครับ ดูดิรอยมาร์กจากศูนย์ยังอยู่อยู่เลย นะครับ ยังใหม่ๆสวยๆอยู่เลยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลยนะ เบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนะครับคันนี้เรามีงานเก็บสีด้านหน้ามานะครับ มีเก็บสีด้านหน้ามาพี่ๆนะแต่ว่าไม่ได้โดนชนนะ เป็นแค่รอยขูดนะครับ เราก็ไปเก็บสีมาให้ ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 62,000 นะครับ 601 นะครับ วิทยุธรรมดานะครับ แอร์ปรับมือหมุนนะครับ เกียร์ 6 สปีด มีที่ล็อกเกียร์ให้ด้วย นะครับ เป็น Space Cab เปิดได้นะครับ สวยๆเลย สนใจรายละเอียดสอบถามได้นะครับพี่ๆ รถจอดอยู่ที่บริษัทแล้วนะครับ มีแครี่บอยด้านหลังให้ด้วยนะครับ นี่เสมอเก๋งนะแม็กไลเนอร์สวยๆนะครับ ฝาท้ายเดิมๆนะครับ นี่น็อตก็ไม่เคยขยับเหมือนกันนะครับ มาดูคันที่สองครับพี่ๆคันนี้เลขไมล์80,000นะครับเลขไมล์80,000นะ เกรดเอเหมือนกันนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับพี่ๆโครงสร้างเดิมๆสวยๆเลยนะครับ สนใจรายละเอียดโทรหาผมได้เลย นะครับสองคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ๆเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย นะครับ นี่เครื่องยนต์ ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้เลย นะครับ มีอยู่สองคันในรุ่นนะคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับพี่ๆซื้อสดไม่บวก VAT นะครับ ล้อกระทะนะครับ มากับยาง Bridgestone นะครับ ปี 2021 นะคันที่2นะครับ สีขาว นะรถเป็นสีขาวเหมือนกันหมดเลย นะครับ สนใจรายละเอียดสอบถามได้เลยนะครับ สวยๆอยู่เลย นะครับใหม่ๆดูพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยพี่ๆดู คันนี้เลขไมล์82,000นะครับแต่82,000นะครับนี่รายละเอียด เดี๋ยวผมเก็บให้งานให้สวยๆเลยนะครับพี่ๆบอกเลยว่าเซลล์อันดูแลอย่างเต็มที่นะครับ อันนี้ก็ท้ายนะ ปั้นท้ายเดิมๆนะครับ ปั้นท้ายเดิมๆเหมือนกันนะครับน็อตไม่เคยขยับ นี่ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกระบะนะครับ Space Cab Isuzu Space Cab 1.9S ครับพี่ๆสองคันนี้นะ ราคาอยู่ที่ 439,000 นะครับ ซื้อสดไม่บวก VAT จัดไฟแนนซ์ได้นะครับวันนี้ผมเซลอันขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ โทรด่วนหาน้องได้เลยครับพี่เบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับ บ๊ายบาย